กลับมาบ้านพวกไม่มีอะไรกินเลย ทำให้เพื่อนกินไม่ได้
เมนูอีกอันหนึ่งที่เป็น อะไรนะ ที่เขาเรียกอื้อพุงปลาหรืออะไรสักอย่าง อร่อยมาก
เป็นน้
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว
เอา
ถ้าผ่านนั้น
เมื่อเขาก็เออเมื่อเขาก็เออเราไม่ได้จ่ายแล้วเขาก็ไม่ได้บอกเราไว้เออนั่นคุยอะไรก็ไม่ได้พูดนี่นะว่าเออจ่ายให้ก่อนนะ
อยู่ทักพี่ก็ไปเอาอะเดียว
เดี๋ยวพ่อไปจ่ายให้บางคน
ก็ไปเติมกันนั่นแมงวันเช้า
เขายกเหลือแล้วน้องไม่เอาวันนี้
เออ
ทำที่ข้างนอก ต้องกล้วยกันไม่ใช่
จะใส่ในนี้เหรอ
กล้วยไม่
กล้วยมันก็มี
กล้วยกล้วยเราเพี้ยนบิงว่ากล้วยน้ำว้าก็ใช้ได้ก็กล้วยน้ำว้า ไม่ได้
ของเหลือเขาห่อ
และกูห่อกินประจำ
กล้วยทองห่อดีนิ่มด้วยไม่ได้
เออ
ที่เราห่อค่ายเหรอกล้วยทอง
กล้วยทองแล้วห่อข้าวกล้วยน้ำว้าแล้ว
มันดึงได้ตึงนะมันไม่กรอบ
เหมือนกับกาด
ขอป้าเจ๋วลูก
แย่
ฮะ
กระเทือนเนอะ
แต่รั้วโรงเรียนสุดนะ
อ่าไม่รู้
เออผ่านโรงต้องรู้นะ
อ๋อ
รั้วโรงเรียนสุด รั้วโรงเรียนสุด เขาทำถนนนั่นน่ะ
งั้นมีอยู่เท่าเนื้อที่มันอุบลงว่าเพื่อนอยู่
แน่มันลง ผ่านโรงไว้กระสัง ผู้รับเหมา ทำรั้วสุดไม่แก้ให้
เดี๋ยวที่เขาแย่กัน
ทำใช่ไหม
ก็ก็เอาของเขามาทำไม่ได้มาจะสร้างกองใหญ่แอวเลยก็จะต่อใหญ่
เออ
อ๋อ
ซึ่งโต๊ะแกไปเรือคือต่อใหญ่มาทำให้
อ๋อสรุปก็เขาไม่ได้พิษแล้วเขาตั้งแกแล้ว
เออ ก็เพราะตรงนั้นเห็นไหมพวกนั้นเขาบอกถูกไม่
ไปให้ก็ได้
ค่ะตอนนี้เราไปให้ จะได้เอาใส่ปลา เอานรกแล้วก็อะไรอันนึง
ป้าตีเนี่ย
ก็ไปจุ่มอะไรมา
เขาพูดกันเราใส่ไว้
เดี๋ยวไปเอาไปให้ตอนนี้เราแล้ว
มันยังไม่เสร็จเรียบร้อย
ปลาย่องอะไรอีก
แล้ว
ต้องข้าม
อะไรวะ
เอานรกไปให้กับนั่นเลยเดี๋ยวยาย
ไปเดี๋ยวได้อีมือนึงมาด้วย เอากลับก่อนพี่
เดี๋ยวก่อนเอาไปให้เอาไป
เดี๋ยวไปให้ที่นู่นและที่สอมรำนู่น
ตอนเย็น
ตอนเย็น เอาไรกี่ย่างมาไป
แล้วก็ของคนตกเรียนเชียนมาแล้ว
เรื่องไว้จบแล้วนะ
นั่นแหละดีเรา ไว้มันก็ออกไปแล้วก็กินเสียงกันมาเลย นั่นผู้กองแถวห้า ตีจวดอยู่ ถ้าไกลๆเลนริม
นี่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  ไม่ไปจ้ามือน้องที่
เอาตัวเอสแล้ว กินข้าวกันเนี่ย
ค่ะ
แม่แน่ไปแน่แม่
โน่ สู้รูเหไป อะไรอย่างเงี้ยนะปะ
น้องขยับอีกนิด
ต้องให้มันฟูๆ
ไอ้ขนาดนี้นะ
อืม
นี่ปลานี่กลางมันแข็ง ถ้าปลาทูมันจะกรอบนะ
คนไหนยกคะ
ถ้าทำเต็มขาเนี่ย
ยก ยกปลาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คนไหนยกคะ
แมงวันมันไม่ไวที
เอาน้องมากินไหน
มีการเคาะ ถ้าไม่เคาะไม่
ล้างเสร็จข้าวมันกิน มันหอมขี้ขานี่ โอ้ยอย่างว่าเลยหลาวเสียง
อ๋อมันไปตอนเลยตรงนั้นเลย
เนี่ย วัน เอาเล็บลายอยู่ตรงนี้นะ
แม่น้อยแม่ ไปจากนี้นะไปมาได้บ้าง
น้องมือ
ที่ถือได้ ได้ถือได้
น้ำพริกต้มข้ามตา เมื่อกี้หนึ่ง เปล่าที่ภาษา ใส่แรงเลย ใส่แรง
อ๋อ
อ๋อต้องเอาแกงมานั่นก่อนใช่ไหม เอาใส่ในนี้ก่อนนะ
นั่นเอา ใส่ทีใส่ที ใส่ทัพพีไอ้นั่น
ขี้การแดงกับหนังเบียร์ในตา
หืม
ตะกี้การแดงกับหนังเบียร์ในตา มือนู่จักมือนี่คนก็มั่งตา
แล้วเราไม่ขยำเราไปคั่วต่อแบบนี้ ไม่ได้เหรอ
มันก็ไม่นั่นนะ
เออนั่นแหละคั่วเดี๋ยวว่าคั่วปล่อยเลย แล้วก็พอน้ำ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพัด
เออใส่ตาอย่าเศร้าเลย
เลยยังไม่แห้งดีนะอันนี้ เต็มมาเลยอ่ะ
ฮะ
เต็มมาเลยเหรอยังไม่แห้งดีทีนั่น ไม่ใส่เลย เดี๋ยวให้มันแห้งอีกเรื่องนี้ก่อนนะ
น้ำตาลทรายแม่กันเนาะ โอ้ย เลยไหม
หอมเว้ย
พอเข้ากันแล้วก็เป็นแห้งแล้วอีกอย่างนึง
หอมเนอะ
หอมละ ผู้ใหญ่ชอบจำหัว ผู้ใหญ่ว่า
เนื้อปลาล้วนๆต้องมีสีเขียว
ดูว่ามันไม่มีไรนี่แต่แต่ปลากับนั่นนี่ยังใช้เวลามากกว่าเพื่อน
น้ำตาลทราย
ว่าจะได้แต่ละอย่าง
ก็ติดเกินนังเลย
โน่นน่ะ
เอามา
นี่เวลาทำนี่มันได้มาลง
ยกข้างในเลยเนาะยกข้างในเลยขาแล้วไปสั่งหัวควรสั่งที่นี่อยู่เลย
เอาไว้นะ
ในบ้านในราง
เดี๋ยว ในตรงที่ลาง
ตามเลย
เห็นเลยนะ
อันนี้แม่เพิ่งเริ่มค่ายมาสามอาทิตย์ค่ะเพราะว่าจากการเมื่อก่อนเคยอยู่กับ คนอิสลามอ่ะเคยได้เรียนรู้กับเขา
ค่ะ
แล้วก็แม่เอามาดัดแปลงสูตรของแม่เอง
อืม วิธีการทำขั้นตอนและปลาที่เราใช้ในการทำปลาหยอง
จะเป็นปลาอยู่ซ่องปลาค่ะนี่ที่แม่ทำจะเป็น ปลาทูกับปลาตาโดค่ะ
กระบวนการขั้นตอนในการทำปลาหยอง
เริ่มจากเอาปลามาทำความสะอาดแล้วก็นึ่งแกะเอาแต่เนื้อ แล้วก็มา คั่วไฟอ่อนๆ จนแห้งแล้วก็ ละเอียดค่ะ
อืม ส่วน
ก็
และส่วนผสมที่เราใส่ลงไปในในปลาในปลาหยองอะค่ะมันมีอะไรบ้างที่ทำให้มันเกิดรสชาติอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันไม่มีไม่เยอะค่ะมี รากผักชี หัวเทียมพริกไทยค่ะ
อืม
คั่วปลาไปว่าแห้งจวนจะกรอบค่ะแค่จะกรอบแล้วก็ใส่เครื่องปรุงแล้วคั่วต่อจนกรอบค่ะ
อืม ปลาหยองที่เราได้มาเนี่ยมันจะต้อง มีลักษณะยังไงถึงถึงจะสามารถที่จะ
ฟู
ยกขึ้นจากเตาแล้วก็แล้วก็แพ็คส่งขายลูกค้า
คือจะได้ความกรอบหอมแล้วก็ มันได้หลายซี่มันจะบ่งบอกค่ะ
อืม ผลตอบรับจากที่เราทำขายมาประมาณสักสามอาทิตย์เป็นไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ
คือพอปกติแล้วสินค้าตัวนี้คือมันยังไม่มีคนรู้จัก
ค่ะ
อืม แล้วเราจำหน่ายเป็นเป็นถุงละเท่าไหร่อะคะ
ทุ่งสามสิบค่ะ
อ๋อถุงสามสิบเหมือนกัน
ค่ะ
แล้ววิธีการขั้นตอนการเก็บรักษา
ไว้ได้นานมากเลยค่ะ เนี่ย
มันมีลักษณะเหมือนเหมือนปลาเค็มเหมือนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ